บอกชื่อจริงชื่ออะไร
อนบ
อนบ
สุภกิจ
สุโอ้โห ไม่น่าเกินสองทั้งปีมึงชาวพนักกิจแน่มึงเนี่ย เรา
อิทธิพล
อิทธิพล ชื่อมึงยังคิดอะไรเนี่ยฮะ ชื่อจริงเราชื่อจริงเราชื่ออะไร โอ้อนาคต ชื่อเราชื่อเล่นชื่ออะไรชื่อเล่นชื่ออะไร
เฮอริเคนครับ
ชื่อ หลานจะไปกราบคุณปู่ไปพวกเราไปกราบคุณปู่เฮอริเคน และอย่าลืมไปกราบคุณย่าคุณย่าเอสซิล ชื่อเล่นชื่อเฮอริเคนชื่อจริงชื่อ เออเฮ้ยเกิดมาเพิ่งเจอเลยเฮ้ยชื่อ ให้ให้นึกให้นึกก่อนให้นึกก่อน ตลกตลกเราชอบใคร
พี่หน่อง
เพราะว่า
เขาอ้วน
วกมาอีกทีชื่อจริงเราชื่ออะไร
กินกระจร
กินกิน กินขจรนั่นนามสกุลเหมือน เจริญแน่ค่ายกูเนี่ย วกมาเรื่องเก่าคุณชื่อจริงชื่อว่าอะไรครับ
กินกระจรครับ
กินขจร กินขจรนามสกุลอะไร
นามสกุล กรกจินครับ
กินขจรจรขจิน ชื่อตัวเองยังจำไม่ได้เลย วกมาเรื่องเดิมคุณชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ
กินกระจรครับ
ชื่อกลิ่นขจรนามสกุล
เฮอริเคนครับ
ตั้งใจฟังครูนะออกจากค่ายกูไป
เอ้ยเรียกลูกมาคนนึงอ่ะ
เอ้ยมาเนี่ย
มานี่ดิ
นี่
วางปืนลง
นี่มึงออกจากคุกนะเนี่ย
เพิ่งออกจากคุก
ใช่
เอ็งมาอยู่กับข้ากี่ปีแล้ววะฮะ
สิบปี
สิบปีแล้ว
อายุอะไรเนี่ย
แปด
อยู่อยู่สิบปีแต่อายุแปด
อยู่ในท้องไง
เอ็งชื่ออะไรวะ
ชื่อ
เออ
ชื่อจริง
ชื่อจริงชื่อจริง อ้าวจำชื่อตัวเองไม่ได้ใช่แล้ว
เอาจริงๆเลยชื่ออะไร
เด็กชายอะไร เอาจริงๆเลยเด็กชายอะไร ว่า เมาหมูสามชั้นแล้วมึงดูดูแล้วเนี่ย
สักรูปอะไรเนี่ย
อ่ะทำไมสักก้างปลาอย่างเดียวอ่ะแล้วเนื้อปลาไปไหน
แมวกินไปหมด
อ่ะเรียบร้อยหมดนะ